พวกเราเคยไหมครับเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับคุณหมอก็จะแนะนำให้ตรวจเลือดตรวจไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล LDL หรือ HDL นะครับไขมันที่อยู่ในเลือดแต่มีอีกไขมันชนิดหนึ่งนะครับที่ควรตรวจด้วยก็คือไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat นั่นเองมันคืออะไรสร้างปัญหายังไงและเราจะรักษามันได้ยังไงบ้าง EP นี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับผม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเกิดมา Health นะครับ EP นี้ EP ที่ 22 แล้วนะครับคุณอยู่กับแชมป์รัฐพลโสพลธรรมกิจครับผม คำว่า visceral แปลว่าในหรือลึกนะครับ visceral fat จึงใช้เรียกไขมันที่อยู่ภายในช่องท้องของเราห่อหุ้มอวัยวะของเราห่อหุ้มตับไตกระเพาะอาหารและหลอดเลือดภายในช่องท้องนะทำหน้าที่เป็นกันชนนะครับระหว่างอวัยวะภายในของเราแล้วก็คอยห่อหุ้มเส้นเลือดที่คอยส่งเลือดนะครับไปเลี้ยงอวัยวะข้างในแตกต่างจากไขมันอีกประเภทหนึ่งแล้วครับ subcutaneous fat หรือแปลว่าไขมันใต้ผิวหนังนะครับแปลตรงตัวเลยนะครับก็กระจายอยู่ตามร่างกายนะครับจะอยู่ตามขาตามสะโพกตามก้นตามแขนหรือว่าท้องแขนของคุณนั่นเองนะซึ่งจะเห็นได้ชัดกว่าและมีอันตรายน้อยกว่าไขมันในช่องท้องนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับบริเวณท้องหรือบริเวณกลางลำตัวของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไขมันใต้ผิวหนังและไขมันในช่องท้องที่อยู่ใต้กล้ามเนื้อซิกแพคของเราในขณะที่โครงสร้างร่างกายของเรานะครับขนาดของร่างกายของเรานะครับถูกกำหนดด้วยปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นนะครับพันธุกรรมนะครับไลฟ์สไตล์อาหารการกินเพศอายุและการออกกำลังกายนะแต่ว่าตรงไหนกันล่ะไม่ว่าจะเป็นช่องท้องขาสะโพกหรือแขนที่จะถูกนำไขมันไปสะสมหรือเก็บไว้เป็นพลังงานส่วนเกินนะครับขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเป็นหลักเลยพูดง่ายๆก็คือว่าเราเลือกไม่ได้นั่นเองครับซึ่งทุกคนนะครับก็มี visceral fat หรือไขมันช่องท้องอยู่ในตัวกันอยู่แล้วทุกคนแต่จะเป็นอันตรายมากขึ้นก็ต่อเมื่อมีปริมาณที่มากเกินไปนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆที่การมี visceral fat ในตัวมากเกินไปเนี่ยก็มาจากการบริโภคไขมันและน้ำตาลเป็นประจำเช่นของทอดของหวานนะครับน้ำอัดลมหรืออาหารแปรรูปต่างๆนะครับรวมถึงการบริโภคอาหารที่มากเกินไปทำให้ร่างกายได้รับพลังงานเกินกว่าที่ต้องการใช้จึงเกิดการสะสมขึ้นครับเราสามารถเริ่มต้นวัดไขมันในช่องท้องด้วยตัวเองคร่าวๆได้ที่บ้านนะครับอันแรกก็คือการใช้ดัชนีมวลกายหรือ Body Mass Index นะครับ BMI โดยมีสูตรคำนวณหาค่าดัชนีมวลกาย BMI นะครับเท่ากับน้ำหนักตัวของเรานะครับเป็นกิโลกรัมนะครับหารด้วยส่วนสูงซึ่งเป็นเมตรนะครับแล้วยกกำลังสองนะครับก็จะได้เป็นดัชนีออกมาเลขหนึ่งนะครับถ้ามีจำนวนเกินกว่า 23 นั่นหมายความว่าเราเริ่มนะครับมีน้ำหนักเกินและมีความเสี่ยงนะครับที่จะเริ่มต้นนะครับมีไขมันในช่องท้องมากกว่าปกติครับผมและอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับก็คือการวัดรอบเอวนะครับโดยใช้สายวัดรอบเอวบริเวณเหนือสะดือนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับถ้ามีเส้นรอบเอวนะครับมากกว่า 35 นิ้วขึ้นไป และสำหรับคุณผู้ชายนะครับถ้าเกิน 40 นิ้วขึ้นไปก็เป็นไปได้ว่าจะเริ่มมีความเสี่ยงของการมีไขมันในช่องท้องครับผมซึ่งถ้าหากพวกเรานะครับปล่อยให้มีไขมันในช่องท้องมากเกินไปนะก็จะเกิดผลต่อรูปร่าง หรือที่เรียกว่าพุงพุ้ยหรือ pot belly นั่นเองนะครับและยังทำให้ร่างกายภายในเกิดการอักเสบนะครับส่งผลให้มีโรคเรื้อรังตามมา ยกตัวอย่างเช่นนะครับไขมันพอกตับเคยได้ยินกันใช่ไหมครับโดยที่ตับเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะสำคัญในร่างกายเลยนะครับช่วยป้องกันการติดเชื้อนะครับแล้วก็ช่วยย่อยช่วยสร้างพลังงานให้กับร่างกาย เวลามีไขมันในช่องท้องมากไขมันในช่องท้องนั้นก็จะไปเกาะที่ตับนะครับกระทบการทำงานของตับนะครับทำให้ตับเนี่ยเกิดเป็นตับวายได้นะครับแล้วอาจจะเป็นมะเร็งตับโดยทั้งที่เราเนี่ยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลย ระดับน้ำตาลในเลือดสูง การมีไขมันในช่องท้องจำนวนมากส่งผลต่อการตอบสนองของอินซูลินในร่างกายของเราทำงานได้น้อยกว่าปกติ อินซูลินนะครับเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายผลิตขึ้นมาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่ออินซูลินทำงานได้ไม่เต็มที่ระดับน้ำตาลในเลือดจึงสูงขึ้น เรียกภาวะแบบนี้ว่าการดื้ออินซูลินนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงให้เกิดเบาหวานประเภท 2 ภาวะการหยุดหายใจขณะหลับคนที่มีไขมันในช่องท้องจำนวนมากนะครับก็จะมีพุงที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะไปกระทบการทำงานของปอด เพราะว่าพื้นที่เนี่ยน้อยลงทำให้เกิดการบีบอัดในช่วงทรวงอกแล้วก็ปอดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องไขมันในช่องท้องมากเนี่ยก็มักจะมีปัญหาการหยุดหายใจขณะหลับ การนอนกรน แล้วก็การนอนหลับได้ไม่เต็มอิ่มครับผมภาวะหัวใจทำงานผิดปกติ คนที่มีไขมันในช่องท้องนะครับไปห่อหุ้มเส้นเลือดมากเกินไปนะครับก็จะไปกระทบกับระบบไหลเวียนเลือดที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงที่หัวใจนะครับทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะครับหน้ามืดเจ็บหน้าอกนะครับแล้วก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหัวใจตามมาครับผมแล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไงนะครับถ้าเรามีความเสี่ยงนะครับการมีไขมันในช่องท้องที่มากเกินไป ซึ่งปัจจุบันในทางการแพทย์นะครับก็ยังไม่มียาโดยตรงที่มุ่งเป้าหมายนะครับไปที่การกำจัดไขมันในช่องท้องโดยตรงนะครับแต่ว่าข่าวดีนะครับเราสามารถป้องกันนะครับแล้วก็ลดไขมันในช่องท้องได้ด้วยตัวเองด้วยการปรับพฤติกรรม ข้อแรกนะครับปรับพฤติกรรมการกิน หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันสูงนะครับ เช่นของทอดของมันต่างๆนะครับ ของหวานต่างๆนะครับ อาหารแปรรูปนะครับเบเกอรี่นะครับ อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมครับ เลือกทานสารอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ เลือกทานผักผลไม้เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ธัญพืช ไข่เพื่อให้ร่างกายนะครับได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และวิทยาศาสตร์โภชนาการสมัยใหม่นะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่อง phytonutrient probiotic prebiotic เพื่อสร้างสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายของเรานะครับ และสุดท้ายนะครับไม่ทานปริมาณอาหารที่มากเกินไป เพราะจะส่งผลให้เกิดพลังงานส่วนเกินครับผม2นะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น cardio หรือการออกกำลังกายแบบแรงต้านนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญมากขึ้น เมื่อเผาผลาญมากขึ้นร่างกายก็จะลดการสะสมไขมันส่วนเกินครับผม3นะครับ งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอย่างที่เคยพูดไปใน EP ก่อนๆนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยหยุดพักการเผาผลาญไขมันนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาสะสมมากขึ้นนะครับและการดื่มแอลกอฮอล์นะครับยังเป็นสาเหตุหลักนะครับทำให้เกิดการสะสมของไขมันในช่องท้องเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 22 นะครับเกี่ยวกับไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat นะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะมาคอยติดตามกันนะครับกับเกิดมา Health นะครับเคล็ดลับสุขภาพดีๆที่สามารถทำตามที่บ้าน
Wow.
ได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ